สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ เมื่ออัลลอฮ์เรียกผู้ศรัทธา โดยอาจารย์อับดุลลอฮ์ สุไลหมัด
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่พี่น้อง ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังรายการวิทยุเสียงอิสลาม หรือเสียงสันติที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่ช่วงของรายการบทเรียนตัฟซีร วันนี้นะครับเรียนตัฟซีรกับอาจารย์อับดุลลอฮ์ยังจะต่อเนื่องจากคำอธิบายในส่วนที่ ท่านมุอัลลิฟได้นำเสนอไว้ นะครับรายการครั้งสุดท้ายหรือบทเรียนครั้งสุดท้ายที่เราได้นำเรียนกับพี่น้องก็คือเราอ่านอายะที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามของซูเราะห์อัตเตาบะฮ์พร้อมกับให้ความหมายนะครับไปโดยคร่าวๆหรือโดยสังเขปแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูคำอธิบายของท่านมุอัลลิฟ ที่ท่านได้กล่าวไว้ นะครับในหนังสือหลักสูตรของเรานิดาอาตุรเราะห์มานนะครับซึ่งไม่ยาวมากซึ่งมุอัลลิฟนะครับได้ตั้งชื่อหัวข้อหรืออายะห์กุรอานอายะห์นี้นะครับเป็นลำดับที่ห้าสิบห้านะครับของอายะห์ที่ขึ้นต้นด้วยยาอายุฮัลลซีนะอามานู มุอัลลิฟตั้งชื่อนะครับหัวข้อนี้ว่า ฟีวุญูบิกิตาลิลกุฟฟาร์ ว่าด้วยเรื่องความจำเป็นหรือสถานการณ์ที่บังคับให้ต้องต่อสู้หรือถึงขั้นทำสงครามกับคนต่างศาสนิก ลิอิดคอลิฮิมฟิลอิสลามเหตุผลก็คือเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้เรียนรู้ได้เลื่อมใสและศรัทธาเข้ารับในศาสนาอิสลาม นะครับ ลิยักมูลูวะยัสอาดูทั้งนี้ก็เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็มีความสุขกับชีวิตและความสวยงามที่อัลอิสลามได้มอบให้ได้รังสรรค์ให้แทนที่จะอยู่ในภาวะที่เป็นสงครามต้องสู้รบประหัตประหารกันอิสลามก็เลือกที่จะให้นะครับใช้วิธีการนำเสนออัลอิสลามโดยการดะวะห์ หากอยู่ในสถานการณ์ที่บังคับให้จำเป็นจะต้องต่อสู้หรือทำสงครามกันอิสลามจึงจะให้เลือกใช้วิธีในการทำสงคราม วันนี้นะครับมุอัลลิฟได้อธิบาย นะครับอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงประกาศเรียกบรรดาผู้ศรัทธาที่บอกว่ากอติลุลลซีนะยะลูนะกุมมินัลกุฟฟาร์ ให้พวกท่านทั้งหลายทำสงครามได้กับบรรดาบุคคลซึ่งที่นะครับอยู่ใกล้ๆกับพวกท่านทั้งหลายหมายความว่าอยู่ในระยะที่ประชิดกันแล้ว นะครับไม่ไม่ใช่ระยะห่างๆที่จะต้องเดินทางไปหรือว่าจะต้องบุกไปโดยไม่มีเหตุผลโดยไม่มีความจำเป็น ฉะนั้นในกรณีที่นะครับเขายกทัพมานะครับหรือว่ามีการรุกคืบกันในสถานการณ์แบบนี้ด้วยความจำเป็นในเรื่องของเหตุผลก็คือปกป้องบ้านเมืองหรือปกป้องอธิปไตยของเราเองนะครับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้รู้จักถึงความเข้มแข็งของอัลอิสลามที่ไม่สามารถที่จะย่ำยีนะครับหรือคุกคามอธิปไตยกันได้ง่ายๆวัลยะญิดูฟีกุมกิลละห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงบอกในอายะกุรอานอายะนี้ก็คือเพื่อให้พวกเขาได้เรียนรู้ว่าในอัลอิสลามของเรา หรือว่าในในมุสลิมของเราก็มีความเข้มแข็ง ที่ไม่สามารถที่จะ โค่นล้มกันได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายของท่านมุอัลลิฟนะครับที่ท่านกล่าวไว้ในอายะกุรอานอายะนี้ กอลัลมุอัลลิฟเราะห์มะตุลลอฮ์อะลัยฮิวะอะลัยนาท่านมุอัลลิฟท่านได้กล่าวไว้ในคำอธิบายนะครับบอกว่า ยะลัมอัยยูฮัลกอริอุลกะรีมอันนะฮาซันนิดาอัลอิลาฮียะฟีฮิอิชาเราะตุนอิลากุรบิวะฟาติรอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้อ่านทุกท่านนะครับ ในคำประกาศเรียกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอายะห์นี้หรือโองการนี้ มีบางช่วงบางตอนที่เป็นการแจ้งให้รู้ล่วงหน้านะครับว่า เป็นอายะห์ที่เตือนให้รู้นะครับว่าใกล้จะถึงวาระแห่งการเสียชีวิตของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเข้ามาทุกขณะแล้ว อิซกานัลลอฮุตะอาลายะมุรุฮุบิลญิฮาด ทั้งนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงมีรับสั่งใช้ให้ท่านนบีของพระองค์ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิลญิฮาด ใช้ให้นะครับ ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอัตบะอะฮูมะฮูและใช้ให้บรรดาผู้ที่เป็นสาวก นะครับผู้ที่เจริญรอยตามท่านนบีหรือเลื่อมใสกับท่านนบีนะครับให้พร้อมใจกันช่วยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อสู้ทำสงคราม ซึ่งก่อนหน้านี้ตลอดระยะเวลาเรื่อยมาเนี่ยนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับคำสั่งจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อยู่เฉยๆ นะครับไม่ให้ต่อสู้ไม่ให้ทำอะไรเลย นะครับและในบางครั้งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องอพยพหลบหนีเสียด้วยซ้ำยังไม่ให้ต่อสู้จนกระทั่งมาถึงณเวลานี้ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มมีมวลชนบ้างแล้วนะครับแล้วก็มี มวลหมู่สมาชิกหรือแนวร่วมที่พร้อมแรงพร้อมใจกันที่จะช่วยเหลือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบ้างแล้วอัลลอฮ์จึงเปิดโอกาสให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าไม่ต้องถอยไม่ต้องหลบหนีอีกต่อไปนะครับให้ลุกขึ้นสู้บ้างนะครับโดยพระองค์ทรงเรียกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในอายะห์หนึ่งว่ายาอัยยูฮันนบียุยาฮิดิลกุฟฟารวัลมุนาฟิกีนะวักลุซอะลัยฮิม นะครับบอกว่ามุฮัมมัดเอ๋ยหรือนบีเอ๋ย นะครับเจ้าจงต่อสู้กับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเถิดและต่อสู้กับบรรดาผู้สับปรับหน้าไหวหลังหลอกและจงใช้มาตรการที่เข้มข้น นะครับขึงขังเอาจริงเอาจังกับพวกเขาให้เข็ดหลาบเถิด วะกอตอันอินนะอัศฮาบะฮูมะอะฮูฟิลญิฮาด แน่นอนนะครับเป็นที่มั่นใจได้เลยว่า แท้จริง บรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ย่อมต้องเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการทำสงครามอย่างแน่นอน อิลลาฟีฮาซันนิดะแต่ถ้าว่าในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประกาศเรียกบรรดาผู้ศรัทธาในอายะห์กุรอานอายะห์นี้นั้นฟะอินนะฮูวัจญะฮะฮูตะอาลาลิลมุมินีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เรียกท่านนบีเพียงลำพังแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงเรียกบรรดาผู้ศรัทธาและใช้ให้บรรดาผู้ศรัทธาได้ช่วยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการสู้รบด้วย นะครับหมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนะครับใช้มาตรการในการตั้งรับเพียงอย่างเดียวใครจะทำอะไรก็แล้วแต่อัลลอฮ์ใช้ให้นบีอดทนใช้ให้นบีหลบหลีกใช้ให้นบีหลบหนีอยู่นิ่งๆไม่ต้องโต้ไม่ต้องสู้รบปรบมืออะไรเลยและพอมาถึงวันหนึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ใช้ให้ท่านนบีอพยพหนีไปก่อนหนีเอาตัวรอดไปก่อนจนกระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพกับท่านคอลิฟะห์อบูบักรมาถึงมะดีนะห์และเริ่มมีมวลหมู่ซอฮาบะห์นะครับบรรดาชาวอันซอรนะครับได้ ให้สัตยาบันพร้อมที่จะร่วมมือร่วมไม้ร่วมแรงร่วมใจกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการต่อสู้ในการปกป้องอธิปไตยปกป้องนะครับความปลอดภัยให้กับท่านนบีด้วยและปกป้องอัลอิสลาม ในขณะนั้นด้วยนะครับด้วยความเต็มใจด้วยความยินดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงประทานอายะห์กุรอานลงมาในวาระที่สองที่สามนี้นอกจากใช้ท่านนบีแล้วนะครับว่ายาฮีดิลกุฟฟาร์นบีท่านเองก็ต้องต่อสู้แล้วนะ นะครับอยู่เฉยๆไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ นะครับพอต่อจากนั้นอัลลอฮ์ก็ใช้บุคคลซึ่งที่เป็นสาวกเป็นผู้ที่เลื่อมใสศรัทธากับท่านนบีที่เป็นแนวร่วมของท่านนบีได้แก่บรรดามุฮาญิรีนและชาวอันซอรนะครับให้ร่วมมือร่วมไม้กับท่านนบีในการต่อสู้ นะครับอัลลอฮ์จึงประทานอายะกุรอานอายะนี้ลงมาบอกว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานูกอติลุลลซีนะยะลูนะกุมมินัลกุฟฟาร์ โอบรรดาผู้มีศรัทธาทั้งหลายเอ๋ยนับแต่นี้ไปพวกท่านทั้งหลายต้องช่วยนบีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการต่อสู้ในการสู้รบปรบมือกับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาที่อยู่ในละแวกอยู่ใกล้เคียงกับพวกท่านทั้งหลายก็หมายความว่าให้เริ่มต้นในการช่วยเหลือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการสู้รบในการทำสงครามนะครับก็เริ่มต้นจากภายในเมืองมะดีนะห์ก่อนหมายความว่าเวลาศัตรูไม่ว่าจะในสงครามครั้งก่อนๆหน้านี้ที่เราเคยคุยไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสงครามบาดัรที่ชาวมักกะฮ์ยกยกทัพมากรีธาทัพมาหรือแม้กระทั่งสงครามอูฮุดที่ชาวมักกะฮ์บรรดากุฟาร์เคยพ่ายแพ้มาครั้งหนึ่งก่อนแล้วแต่ด้วยความอาฆาตด้วยความเครียดแค้นที่มีต่อกองทัพฝ่ายมุสลิมินก็ยกกองทัพมาครั้งที่สองหมายมั่นปั้นมือที่จะมาบดขยี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ให้ราบคาบเอามาดีนะห์เนี่ยนะครับให้ราบเป็นหน้ากองเลยฉะนั้นมันกลายเป็นว่า จากที่เคยตั้งรบตั้งรับอยู่นะครับอัลลอฮ์ก็ใช้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลุกขึ้นสู้ นะครับเมื่อก่อนยอมให้เป็นฝ่ายถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวนะครับมุฮัมมัดอย่าเพิ่งสู้มุฮัมมัดอยู่เฉยๆก่อนสั่งอยู่แบบนี้นะครับพอมาถึงวันหนึ่งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มมีมวลชนเริ่มที่จะมีความครับมีมีมีสมาชิกมวลหมู่ที่พร้อมแรงพร้อมใจนะครับที่จะช่วยเหลือปกป้องท่านนบีนะครับทุกคนอาสาด้วยความเต็มใจด้วยความยินดีจะช่วยเหลือปกป้องท่านนบีเหมือนกับที่พวกเขายินดีที่จะปกป้องครอบครัวและตัวของเขาเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงนะครับประกาศในคำสั่งที่ถัดถัดถัดมานะครับว่าทั้งนบีและบรรดาผู้ที่ สวามิภักดิ์กับท่านนบีต่อไปนี้ให้เริ่มต่อสู้ได้แล้วนะครับให้เริ่มต่อสู้ได้แล้วตอนนี้เหตุผลเพราะอะไรครับวัลยะญิดูฟีกุมกิลซอ ทั้งนี้ก็เพื่อให้บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาให้เขาได้เห็นให้เขาได้เจอถึงความเข้มแข็งพละกำลังของชาว ชาวชาวชาวมุสลิมีนหรือบรรดาผู้ศรัทธาว่าผู้ศรัทธาเนี่ยเมื่อก่อนนี้เขาเคยก็เคยเป็นฝ่ายยอมให้ถูกกระทำมาโดยตลอดเลยแต่วันนี้นะครับพวกเขาพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้แล้วนะครับวัลยะญิดูฟีกุมกิลซอต่อไปนี้พวกเขาจะได้พบกับความเข้มแข็งพละกำลังของบรรดาผู้ศรัทธาและบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบ้าง วะอะละมูอันนัลลอฮะมะอัลมุตตะกีนโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเอ๋ยพึงทราบไว้เถิดว่าแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงอยู่พร้อมและทรงอยู่เคียงข้างกับบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงนั่นเอง อินนะฮูลัมมา ตอฮูรัตอัลญะซีเราะตุมินัชชิรกี เขาบอกว่าทั้งนี้นะครับก็เนื่องจากว่าในเมื่อคาบสมุทรอาหรับทั้งหมดเนี่ยนะครับได้สะอาดได้ปราศจาก การตั้งภาคี นะครับการมีภาคีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในคาบสมุทรหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาประกาศเรียกร้องแล้วบรรดาผู้ตั้งภาคีนะครับก็ได้ขยับขยายนะครับยกย้ายถิ่นฐานออกไปจากคาบสมุทรอาหรับทั้งหมดแล้ว วะอัศบะฮัดดารัลอิสลามแผ่นดินนะครับมักกะฮ์มะดีนะห์ทั้งหมดกลายเป็นอาณาจักรแห่งอัลอิสลามนะครับตอนนั้นมะดีนะห์จากเมืองเกษตรกรรมก็กลายเป็นเมืองหลวงนะครับที่มีอิสลามเป็นฐานที่มั่นนะครับเป็นฐานที่มั่น วะตัมมะฮาซาฟีอุครยาติฮายาตินบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ นะครับไล่เรียงเหตุการณ์เรื่อยมาตั้งแต่วันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับพระราชทานวะฮีอายะห์แรกนะครับแล้วก็อยู่มาเรื่อยมานะกระท่อนกระแท่นนะครับเรื่อยมาเนี่ยล้มลุกคลุกคว่ำมาตลอดเลย จนกระทั่งมาถึงวันหนึ่งเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีโอกาสนะครับลุกขึ้นสู้แล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ประสบความสำเร็จในการต่อสู้ทุกครั้งเรื่อยมา เหมือนกับที่อัลลอฮ์ทรงประทานอายะห์กุรอานลงมายืนยันนะครับว่าอิซาจาอะนัสรุลลอฮิวัลฟัต เมื่อชัยชนะ และความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับมาถึงแล้วเนี่ยนะครับ วะรออัยตันนาสยัดคุลูนฟีดีนิลลาฮิอัฟวาจามุฮัมมัดเจ้าจงภูมิใจเถิดจากชัยชนะและความช่วยเหลือที่เกิดขึ้นเป็นระลอกระลอกเลยมาเนี่ยทำให้บรรดาผู้คนประชาชนต่างพากันมาเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามของเจ้านะครับเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นกลุ่มเป็นก้อน นะครับมากันเป็นกลุ่มกลุ่มทยอยกันมาจนกระทั่งนะครับในประวัติศาสตร์อัลอิสลามได้เล่าไว้นะครับแม้กระทั่งกลุ่มบุคคลซึ่งที่เคยต่อต้านท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาโดยตลอดคนที่เคยสร้างความบอบช้ำให้ท่านนบีเคยรุกรานคุกคามท่านนบีวันหนึ่งพวกเขาก็ได้รับทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปลี่ยนใจมาเป็นบุคคลซึ่งที่กลุ่มบุคคลนะครับมวลชนที่สวามิภักดิ์ โดยซื่อสัตย์กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นชาวมักกะฮ์เองนะครับที่เคย ที่เคยอะไรอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเดียวกับท่านนบีนี่แหละแต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ผลักไสไล่ส่งขับไล่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งท่านต้องระเหเร่ร่อนนะครับอพยพหนีออกจากมักกะฮ์เพื่อเอาตัวรอดมาอยู่ที่นครอัลมะดีนะห์ และก่อนหน้านี้ถ้าพี่น้องจำได้นะครับว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านเคยคาดหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากชาวตออิฟท่านก็เดินทางไปที่ที่ตออิฟเพื่อหวังที่จะให้ชาวตออิฟเนี่ยนะครับได้ช่วยเหลือปกป้องท่านบ้างนะครับก็หวังจากหนีร้อนไปพึ่งเย็นแต่ที่ไหนได้มันคือหนีร้อนไป ไปนะครับไปไปเจอร้อนกว่าหนีเสือไปปะจระเข้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกทำร้ายร่างกายจนกระทั่งบาดเจ็บสาหัสเลยครับในครั้งนั้น แต่นะครับด้วย ความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแผนการอันแยบยลต่างๆที่พระองค์ทรงจัดการและดำเนินการให้นะครับยังความปลาบปลื้มและยินดีของท่านนบีในช่วงบั้นปลายชีวิตเหมือนกับที่มุอัลลิฟได้กล่าวไว้แล้วครับว่าความสวยงามและความสำเร็จนะครับเกิดให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เห็นนะครับความสวยงามต่างๆเหล่านี้แม้กระทั่งชาวตอเอฟเองนะครับที่เคยระดมลูกหลานเยาวชนคนหนุ่มช่วยกันขว้างหินใส่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งเลือดตกยางออกเลยเนี่ยวันนั้นหลังจากที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพิชิตหรือนะครับขอกระชับพื้นที่ของชาวมักกะฮ์เนี่ยขอมานะครับมาดูแลทั้งหมดแล้วเนี่ยมักกะฮ์ตกอยู่ในเงื้อมมือของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำให้ชาวมักกะฮ์ทั้งหมดทำให้ชาวตออิฟทั้งหมดนะครับได้พากันมาสวามิภักดิ์เลื่อมใสศรัทธากับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุอัลลิฟจึงสรุปในตอนท้ายของคำอธิบายในในช่วงแรกของอายะห์บอกว่าวะตัมมะฮาซาฟีอุครอยาติฮายาตินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความสวยงามทั้งหมดนี้ความสำเร็จสำเร็จทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยสมบูรณ์โดยบริบูรณ์ในช่วงบั้นปลายชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับ อัมรัลลอฮุตะอาลาอัลมุมินีนบิอัยยูวาซิลุลญิฮาดฟีซะบีลิฮิบะดะวะฟาตินบียิฮิมต่อมาอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็ทรงมีรับสั่งใช้กับบรรดาผู้ศรัทธา หลังจากที่เคยใช้มาครั้งหน้าครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วว่าให้ช่วยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำสงครามตอนที่ท่านนบียังยังสู้เอ้ยยังยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่แต่ตอนนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตแล้ว นะครับและชัยชนะหลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็เกิดขึ้นสำเร็จมาโดยตลอดเลยพระองค์จึงทรงมีรับสั่งใช้นะครับในอายะห์อื่นๆอีกว่าให้บรรดาผู้ศรัทธานะครับให้รักษามาตรฐานรักษานโยบายรักษาแนวคิดในการที่จะเผยแพร่อิสลามในการที่จะสร้างนะครับขยายดินแดนของอิสลามให้แผ่ขยายออกไปให้ได้มากๆเลยนะครับพระองค์จึงทรงใช้ให้บรรดาผู้ศรัทธาได้รู้จักการทำสงครามไปเรื่อยๆนะครับทำสงครามไปเรื่อยๆบิอายุวาซิลูอัลจิฮาดะฟีซะบีลิฮิบะดะวะฟาตินบียิฮิมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ให้ทำสงครามอย่างต่อเนื่อง วะอัรชดะฮุมอิลัตตอรีกะติลลตียะญิบุอัยยัตตะบิอูฮาฟีซาลิกโดยพระองค์ทรงให้แผนที่ให้แนวทางวิธีทางในการที่พวกเขาเหล่านั้นจะดำเนินการจนกระทั่งประสบความสำเร็จและไปสู่ชัยชนะที่เป็นเป้าหมายของพวกเขานั่นเอง วะฮิยะอายับดะอูบิดะวะตินนั่นก็หมายความว่าจากที่เคยใช้สงครามนะครับ ในเป็นการสู้รบก็ให้เปลี่ยนมาใช้วิธีดะวะห์เริ่มต้นจากการประกาศเรียกร้องหรือเทศนาชักชวนเชิญชวนผู้คนประชาชนชาวบ้านชาวช่องให้รู้จักอัลอิสลามก่อน วะกิตาลิน นะครับแล้วก็ใช้ให้ทำสงครามได้กับเฉพาะเลยครับอักรอบิลกุฟาร์มินฮุม หมายความว่าให้ทำสงครามได้เฉพาะกับกุฟาร์ที่ประชิดจริงๆเท่านั้นก็หมายความว่าในหมายถึงในเฉพาะในสถานการณ์ที่เขารุกคืบเข้ามาประชิดเราแล้วนะครับในกรณีแบบนี้ให้หันมาจับอาวุธเพื่อที่จะทำสงครามด้วยแต่ถ้ายังไม่ถึงระยะประชิดยังมีเวลาที่พอจะเจรจาได้อะไรได้ก็ให้เลือกใช้วิธีที่เป็นการเจรจาเพื่อสันติวิธีก่อนนี่คือแนวทางที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยได้รับมานะครับแล้วอัลลอฮ์ก็สั่งให้ใช้วิธีนี้นะครับครับสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาที่จะใช้เป็นแนวทางในการนะครับรับไม้ต่อจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองเนื้อหาจะเป็นเช่นไรนะครับอธิบายจะมีเพิ่มเติมอย่างไรนะครับกลับมาพบกันได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลลอฮ์ สุไลหมัด ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์